สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง ของเล่นของใช้ เด็กๆ น่าจะคุ้นเคยกับทั้งของเล่นและของใช้กันแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะครูกันก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วย ชื่อเกมว่าทายภาพปริศนา มีอักษร ตัว A A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ และ D ใหญ่ D อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ A B C D แต่ละภาพเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังกันนะ เรามาเริ่มเปิดกันตั้งแต่ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะ อ๋อ นั่นอะไรเอ่ย มีจมูก มีขนขน ใส่เสื้อสีฟ้าหรือเปล่านะ ตัว B หายไปแล้ว มีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกคะ เป็นสีฟ้าเหมือนกัน คล้ายๆสี่เหลี่ยมไหมคะ ไหน เราลองมาเปิดตัว C กันนะคะ โอ้ เด็กๆ พอจะรู้หรือยังคะว่า เจ้าตัวนี้คืออะไร ถ้ายังไม่รู้มาเปิดตัวสุดท้ายกันค่ะ ตัว D ทาดา นี่คือภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรคะ ตุ๊กตาหมี และหมอน ตุ๊กตาหมีและหมอนมีเอาไว้ทำอะไรนะ ตุ๊กตาหมีเด็กๆมีไว้ทำอะไรคะ ครูกันใช้ตุ๊กตาหมีเวลาเล่น ส่วนหมอนก็เอาไว้ใช้หนุนหัวเวลานอน แล้วเด็กๆล่ะคะ เอาไว้ทำอะไร พี่หมีโผล่มาในสไลด์นี้ด้วย พี่หมีคือของ เล่น ของเล่นหมายถึงของสำหรับเล่นเพื่อให้สนุก หรือเพลิดเพลิน ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ เช่น ไม้ พลาสติก โลหะ ผ้า เป็นต้น และนี่คือตัวอย่างภาพของเล่น ที่เด็กๆเคยเล่นกันบ้างแล้วครูกันก็เคยเล่นเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าของเล่นทำมาจากอะไร ตัวอย่างของเล่นนะคะที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ เราจึงสามารถแยกประเภทของมันตามวัสดุที่ทำได้ นั่นก็คือ 1 ของเล่นที่ทำมาจากไม้ ของเล่นที่ทำจากพลาสติก ของเล่นที่ทำมาจากโลหะ เช่น เหล็ก สแตนเลส พวกนี้นะคะ และของเล่นที่ทำมาจากผ้า ของเล่นชนิดนี้ก็จะมีความนุ่มนิ่ม ของใช้ หมายถึงของสำหรับใช้ทำสิ่งต่างๆให้เราสะดวกสบายขึ้น ตัวอย่างของใช้อย่างในรูปภาพนี้นะคะ ประเภทของใช้เราจะแบ่งตามการใช้งานเป็น2ประเภทนะคะ นั่นก็คือ 1. ของใช้ส่วนตัว หมายถึงของสำหรับใช้ได้คนเดียว 2. ของใช้ส่วนรวม หมายถึงของสำหรับใช้ร่วมกัน อันนี้คือใช้ได้แค่คนเดียว ใช้ร่วมกันได้หลายๆคน ตัวอย่างของใช้ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของที่เราใช้ได้แค่คนเดียวเท่านั้น เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ชุดชั้นใน กางเกงใน ช้อนส้อม ผ้าขนหนู ถุงเท้า หวี กระเป๋า ดินสอสี ที่นอนของเรา ของบางอย่างที่เป็นของใช้ส่วนตัวของเรา เราสามารถให้คนอื่นยืมได้ เช่น ที่นอน หรือดินสอสี แต่ เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดด้วยนะคะ ถ้าเราให้คนอื่นยืมไป ก่อนที่เขาจะส่งคืนเรา เราก็ต้องให้เขาทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องให้เขาคืนให้ครบด้วยนะคะ ตัวอย่างของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนรวมคือของที่ใช้ร่วมกับคนอื่นได้หลายๆคน เช่น ถังน้ำ ชุดเครื่องเขียน กรรไกร ดินสอยางลบ กบเหลาดินสอ พัดลม โต๊ะหนังสือ เก้าอี้ ยาสีฟัน อ่างน้ำ แป้งฝุ่น อุปกรณ์อาบน้ำ โถส้วม ซึ่งของใช้ส่วนรวมเวลาที่เด็กๆใช้ร่วมกับคนอื่น เด็กๆก็จะต้องทนุถนอมใช้อย่างรู้คุณค่า และต้องรักษาความสะอาดให้เป็นอย่างดี เข้าใจไหมคะ ไม่งั้นคนอื่นจะไม่กล้าใช้ต่อ โดยเฉพาะโถส้วม เรามาเล่นเกมแยกประเภทของใช้กันค่ะ ว่าสิ่งที่เด็กๆเห็นเนี่ยเป็นของใช้ส่วนตัว หรือของใช้ส่วนรวม ภาพแรก หวี ของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมคะ ของใช้ส่วนตัวค่ะ ถังน้ำ ส่วนตัวหรือส่วนรวมนะ ของใช้ส่วนรวม แปรงสีฟัน ใช้ได้กี่คนคะเนี่ย ใช้ได้แค่คนเดียว แปลว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวนะคะ โถส้วม เป็นของใช้ส่วน รวม เด็กๆ ตอบถูกไหมเอ่ย ถูกกันถูกหมดเลยนะ มาค่ะ เกมสุดท้ายแล้ว เรามาช่วยกันแยกกันนะคะว่า ภาพที่เด็กๆเห็นต่อไปนี้จะเป็นของเล่นหรือของใช้ มีทั้งหมด 10 ภาพ 10 คะแนนนะ อย่าลืมจดคะแนนของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ เริ่มเลย รถไฟปูนปูน รถไฟปูนปูนเป็นของเล่นหรือของใช้ ของเล่น ใครตอบถูกติ๊กเลยค่ะ 1 คะแนน ภาพที่ 2 หมอน ของเล่นหรือของใช้นะ มันจะไปโผล่ตรงไหนนะคะ ถ้าเป็นของเล่นจะไปอยู่ในช่องที่เป็นรูปโรบอท ถ้าเป็นของใช้จะไปอยู่ในช่องที่มีแปรงสีฟันกับยาสีฟันที่เป็นของใช้เหมือนกันนะคะ เฉลยแล้วนะ ของใช้ ภาพที่ 3 ตุ๊กตาหมี ติ๊กตักติ๊กตักของเล่นหรือของใช้คะ ของเล่น ภาพที่ 4 เครื่องบิน ของเล่นหรือของใช้ ของเล่นจริงด้วย กรรไกร กรรไกรแงบๆ เป็นของเล่นหรือของใช้คะ กรรไกรเราไว้เล่นได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ เรามีไว้ใช้เท่านั้น และต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วย ไม่งั้นมันจะตัดนิ้วของเด็กๆขาดเลยนะ ดินสอสี ดินสอสีเราไปเล่นได้ไหมคะ ก็เล่นได้อยู่นะ แล้วใช้ได้ไหมคะ ก็ใช้ได้ สรุปแล้วมันเป็นของเล่นหรือของใช้กันคะ หลักๆเลยมันมีไว้ใช้ค่ะ รถถัง เราไปใช้ทำอะไรได้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นของเล่นนะคะลูก ไม่ใช่ของทหาร ถ้าเป็นของเล่นก็จะต้องเป็น ครูกันแอบเฉลยไปซะงั้น เป็นของเล่นค่ะ ไปแล้ว รองเท้า เป็นของเล่นหรือของใช้คะ ของใช้ กี่คะแนนแล้วเนี่ย 1 1แล้วนะ 2 3 4 5 6 7 8 อ้าว 8 คะแนนแล้ว ใครได้ 8 แล้ว ภาพที่ 9 ทิชชู่ หรือกระดาษชำระนะคะ เป็นของเล่นหรือของใช้เอ่ย ทิชชู่เราเอามาเล่นได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ ทิชชู่มีไว้ใช้ทำความสะอาด ภาพสุดท้าย อาหารเช้าเป็นของเล่นหรือของใช้คะ มันไม่เป็นทั้งของเล่นและของใช้นะคะ ทั้งหมด 10 คะแนน ใครตอบถูกหมดบ้าง ครูกันอีกแล้วครูกันตอบถูก 10 คะแนนเลยนะคะ แล้วเด็กๆล่ะ ได้กี่คะแนน เอาไว้มาบอกครูกันตอนส่งการบ้านนะ หลังจากเรียนจบแล้ว เด็กๆลองฝึกแยกประเภท และจัดเก็บของเล่นของใช้ที่บ้านดูนะคะ ครูกันว่าต้องสนุกมากๆเลยค่ะ